ความรู้สึกช้าไปปะ <laughs> น้องกอยความรู้สึกช้าไปปะ ดูฮะนี่ลิซ่า กดด้วย F วันนี้นะฮะ ออกเป็นตัวที่สองแล้ว น้องแอนนาเบลบอกว่าให้เอาอีกตัว อย่างน้อยก็ได้สี่ดาว คิดดูดิ ปกติเนี่ยเปิดได้หนึ่งดาวรัวๆนะ แปลกปะ เริ่มลดละ เริ่มลดละ นี่ดวงเริ่มหดละ เหลือสอง จากสี่เหลือสามเหลือสอง เฮ้ย ตกใจ ตกใจเลยอะ ห้าดาวก็มา ป๊าด ผมนี่เงิบ งงไปดิ งงนะเนี่ย งงเหมือนกัน เฮ้ย กบแดงก็มาตกใจ ต่อต่อ ไปไปทุกคนปิด น้องกายอย่าปิด เฮ้ย ตัวที่สาม ตัวที่สาม น้องแอนนาเบล น้องแอนนาเบลสุดยอดมากคนน้องแอนนาเบลเลย สามตัว เปิดกาชา F วันนี้ได้ลิซ่าสามตัว ผมนี่ ยังจะเอาอีกใช่ไหม ไม่มีแล้วพอพอ นี่ หนึ่งสองสามสี่ตัว และเดี๋ยวถ้าจบกิจกรรมจะได้อีกตัวแน่นอน ก็เป็นห้า อัลตร้าได้แล้ว <laughs> นี่วันนี้ สามตัว ลิซ่า จากการกดกาชา F <laughs> ลิซ่าแล้วกัน อ๋อ ลิซ่ามันเต็มอยู่ ตัวอื่น ลิซ่า เป็นการอัพลิซ่า <laughs> ลิซ่าเต็มเลย